กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ กลับกันเจอกันอีกครั้งกับเกมรักแรกพบกับสาวตาเดียวนะครับผมก็ ไปต่อจาก part ที่แล้วเลยนะผมไป ไปกันเลยดีกว่าจะให้เสียเวลาเวลา เอ่อคาบเรียนคาบเช้าเลิกแล้วแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยง อย่างไรก็ตามมีเพียงแค่ โทโมะกับกับผมในห้องเรียนที่ว่างเปล่าที่ไม่มีใครเลย ผมตั้งใจถามโทโมะเกี่ยวกับ ซาโดคาวะ จากความจากความกลัวที่ซาจิได้ได้เห็นเธอไม่ต้องสงสัยว่า ซาโดคาวะเป็นคน แกล้งเธอ เปล่า เดี๋ยวนะอาเคมิอยู่ไหนอ่ะ เธอมีธุระบางอย่างในห้องอาจารย์เธอน่าจะอยู่ที่เธอน่าจะมา ที่นี่เร็วๆนี้นะ เข้าใจแล้วเยี่ยมมากแต่ก่อนที่เธอจะมาที่นี่ ฉันมีบางอย่างที่อยาก ที่ฉันอยากจะถาม นายหน่อยอ่ะ นายพอสะดวกหรือเปล่า หืมว่าไงอย่างแรกถ้าพวกเรามีเวลาจนกว่าอาคิมิจะกลับมา ฉันคง ฉันคงลงรายละเอียดอะไรมากไม่ได้ รายละเอียด อะไรไม่ได้มากนัก โทษทีครับเมื่อกี้ลิ้นพัน ฉันอยากรู้เกี่ยวกับผู้หญิงที่ นายพูดถึงพูดถึงก่อนหน้านี้ เรียนชั้นปีหนึ่งซาโดคาวะ ทันทีที่เราเริ่มพูดถึงเธอ อาคิมิก็ฮะ อาคิมิก็เงียบไป เอ่อเงียบไปเลย คิดว่าควรถามเมื่อเธอไม่อยู่ นาย เอ่อนายเลยบอกว่า นายเคยเจอเธอในอดีตอ่าใช่เธอ เคยเจอเธอมาก่อนหรือเปล่า อ่านั่นสิเธอต้องการเอ่ม มันคงไม่ใช่ความลับหรอกเราเจอกันอ่า เราเจอเธอเมื่อสองปีที่แล้วตอนที่ฉันกับอาคิมิเรียนมัธยมต้น ปีสุดท้ายซาโดคาวะกับอ่าก็ย้ายเข้ามาที่โรงเรียนของเรา อ่าเนื่องจากอ่าเราเรียนกันคนละคณะอ่าคนละชั้นเราจึง เราจึงไม่ได้พบเธออ่า ทันทีแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ดูเหมือนเป็นคนรุนแรง และในไม่ช้าก็ก็มีข่าวลือ แพร่สะพัดมา ถึงพวกเรานะ ดังนั้นอาเคมิเอ่อซึ่งมีคติประจำใจของเธอ ขนาดนั้นเอ่อคือความรักและอ๋อความดีร่าเริงสดใสจึง เอ่อจึงไปพยายามเอ่อ เรียกว่าไงอะ เอ่อ เกลี้ยกล่อมอะ เกลี้ยกล่อมให้แบบ เอ่อทำตัวดีๆหน่อยนะอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ยังไงซะเอ่อ ฉันก็ไม่ใจเอ่อไม่แปลกใจเลย ก็ฉันไม่ได้บอกว่า เธอเอ่อทำสำเร็จแต่ดูเขาว่า เราเรียนเธออย่างไร้ความปราณี แต่ถึงกระนั้นอากิมิก็ไม่ยอมแพ้ อ่า อย่างนั้นปากแข็งชะมัดในที่สุดมันก็จบลงเมื่อทั้งสองทะเลาะกันอย่าง อ่ารุนแรงและรังเกียจ เอ้ากด กด double click หายไปเลย เอ่อก็ฉันไม่อยากบอกว่าไม่อยากบอก ไม่อยากบอกว่าเธอทำสำเร็จ สรุปเขาว่าเราเรียนเธออย่างไร ไม่มีใครพยายามเอ่อ หยุดพวกเขาเหรอ คือฉันรีบเข้าไปขวางแต่ เอ่อมันไม่ใช่ว่า อาเคมิ จะยืนเฉยๆแล้วรับการโจมตีของซาโดคาวะดูเหมือนว่าอาเคมิจะเสียสติไปและเธอก็ต่อสู้เอ่อเธอก็ต่อสู้กับ ซาโดคาวะด้วยทุกอย่างที่เธอมีนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันเอ่อคาดหวังจากเธอเลย เอ่อเกิดอะไรขึ้นกับเธอเหรอ มันไม่ใช่การทะเลาะเอ่อกันธรรมดา อาเคมิมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีเสมอและ ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าจะมีประสบการณ์มากมาย ในการต่อสู้พวกเขาเตะและต่อย และแน่นอนว่าเมื่อพวกเขาเริ่มใช้เข่าและศอก ฉันต้องหยุดพวกเขา โอ้โห เข่าและศอกเข้ามา เล่นเข่าและศอกเลยเหรอ เอ่อ ฉันไม่คิดว่า เอ่อฉันไม่คิดเลยว่าเคมิจะสู้ได้ จะอะไรไปสู้อ่ะเขาไม่เข่าศอกเลย แม้ฉันจะไม่รู้ว่าเธอทำได้ และฉันรู้จักเธอมานานแล้ว ฉันเห็นด้านหนึ่งของเธอที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ไม่รู้ว่ามีจริงหรือ อยู่ จริงๆในวันนั้น เธอว่าพูดอะไรให้ทำให้อาเคมิโกรธอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่าฉันคิดว่าตอนที่ซาโดคาวะชกเธอครั้งแรก เธอพลิกสวิตช์ตัวฮะอ๋ออ๋อสับสวิตช์ตัวในอาเคมิ ฉันเดาว่าตอนนั้นตอนที่อาเคมิตะคอกตัว เธอคงสงบจริงๆฮะเธองงๆว่ะหลังจากการต่อสู้อาเคมิรู้สึกหดหู่ใจอย่างมากและกลายเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงชั่วขณะหนึ่งเธออ๋อเพราะเธอไม่ชนะงั้นเหรอถ้าให้ฉันเดาฉันคงบอกว่าไม่ใช่ว่าเธอแพ้แต่ฉันคิดว่าการที่เธอไม่สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนซาโดคาวะได้นั่นทำให้เธอตกใจมากหมายความอ่านายหมายความว่าไงอ่ะอาเคมิเก่งมากในการเป็นเพื่อนกับผู้คนอ่าใช่แล้วไงอ๋อไม่ว่าบุคคลนั้นจะเศร้าเอ่อเศร้าหมองหรือดื้อรั้นเพียงใดหรือความสนใจของพวกเขาแตกต่างจากอาเคมิเพียงใดเธอก็สามารถหาเรื่องที่เป็นมิตรได้เสมอแต่ซาโดคาวะกลับไม่มีเรื่องนั้นเลยหลังจากวันนั้นเมื่อใดก็ตามที่เธอรู้สึกหดหู่ใจก็เป็นเพราะเธอได้ติดต่อกับซาโดคาวะอีกครั้งอ๋อก็คือเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนซาโดคาวะไม่ได้มันคือหดหู่อยู่เป็นแผลใจเอ่อนั่นก็น่าประหลาดเหมือนกันอาคิมิมักจะเป็นคนที่มองไปข้างหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามก็นะอาคิมิเอ่อคนเก่านี่ค่อนข้างไร้เดียงสาจริงๆอย่างน้อยถ้าเธอลองคืนดีกับซาโดคาวะได้สักครั้งฉันคิดว่านั่นน่ะนั่นอาจทำให้เธอหายโกรธแต่สองคนนี้ก็เหมือนน้ำกับเอ่อน้ำมันกับไฟฉันยังบังคับเธอไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่อ๋อฉันยังบังคับเธอไม่ได้เลยแล้วใครจะทำกันได้ล่ะแล้วฉันคิดว่าการที่สุดทำไมที่จะไม่พูดถึงซาโดคาวะต่อหน้าเธอสินะถ้าเธอไม่พูดอ่าถ้าเธอไม่พูดขึ้นมาเองแล้วก็ใช่ฉันว่ามันฉลาดอย่างน้อยจนกว่าเธอจะเปลี่ยนใจฉันคิดว่าอาคิมิจะหาทางของเธอเองที่จะอ่าจัดการนั่นแหละนายก็คิดเหมือนกันใช่ไหม ใช่ดูเหมือนว่า นายอาจจะต้องการถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของซาโดคาวะและ ซาจิ ถ้า นายต้องการฉันจะลองถามคนอื่นๆหรือว่า หรือว่าคนอื่นรู้ว่า คนรู้ว่าอย่างไร ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับ ซาโดคาวะอาจจะเป็นประโยชน์ กับนายมากกว่าข้อมูลเกี่ยวกับอดีตของเธอก็ได้นะ จริงเหรอ จริงเหรอ ฉะนั้นน่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ อ่าฉันขอฉันขอขอบคุณสำหรับความช่วยของ นายจริงๆ ฉันเดาว่าเราสองคนกำลังช่วยซาจิในแบบของเรา แม้ว่าโทมะเอ่อโทโมะจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงก็ตาม ฉันรู้ว่า ฉันสามารถพึ่งพาเขาได้ในเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเขามีความสัมพันธ์มากกว่าฉัน มีเพื่อนมากกว่า พระเอกไม่มีเพื่อนคบ อาคิมิกับฉันจะรวบรวมข้อมูล ที่เราได้ยินแต่ดูว่าดูเหมือนจะไม่รุนแรง เอ่อเหมือนจะไม่เอ่อหัวรุนแรงเหมือนเมื่อก่อนแต่เหมือนว่าซาจิ ซาจิจังจะไม่ ขอความช่วยเหลือเช่นกันนอกจากนี้ ฉันคิดว่าซาโดคาวะเป็นเพียงคนเดียวที่รังแกซาจิ เอ่อเหยื่อหนึ่งคนและผู้ ทรมานหนึ่งคนนั่น คงไม่โดดเด่นมากนัก นักเรียนรอบเอ่อนอกชั้นเรียนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ว่านักเรียนคนอื่นๆ จะเอ่อและครูจะคิดอย่างไร ฉันสงสัยว่าพวกเขาจะ กุเรื่องทั้งหมดแม้ว่าพวกเขาจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขา อยู่ปีหนึ่งก็มักจะเมินเฉยต่อเรื่องนี้เพราะไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนั้น พูดอย่างก็คือไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยซาจิเลย มันแย่มาก ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่มีใครเกี่ยวข้อง การแก้ปัญหานี้ก็ไม่น่าจะยากเกินไป ไม่ว่านักเรียนคนอื่นจะคิดอย่างไรกับซาจิ ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าพวกเขาเมิน เอ่อ พวกเขา เมินไม่ให้ เอ่อ นายช่วยเธอพอๆกับที่ซาโดคาวะ รังแกเธอ แน่นอน ถ้าซาโดคาวะเป็นคนเดียวที่ เอ่อ รังแกเธอ ฉันคิดว่าฉันควรจะหยุดเธอให้ได้ สุดว่าเธอไม่มีเพื่อนคนไหนที่คิดจะ เอ่อ ที่คิดร้ายกับเธอเลย อ่านายอาจจะทำได้ แต่จะสงสัยว่าจะเอ่อมันจะไปราบรื่น มันจะไปอ่าไปอย่างราบรื่น ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง อ่าซาจิ อ่าซาจิมีฉันแล้วก็พวกนาย พวกนายพวกเราคนเอ่อพวกเราทุกคนต้องหาทางออกได้อย่างแน่นอน ฉันฉันก็หวังว่างั้นนะ เอานี่ไงอาเคมิมาแล้ว ขอโทษที่มาช้านะพวก พวกนั่นนะ อาเคมิตะโกนเรียกเมื่อเธอเข้ามาในห้อง เสียงที่ดังของเธอรบกวนความสงบสุขของอ่าความสงบของในห้องเรียน อ่าฉันหิวแล้ว เดี๋ยวก่อนอ่าพวกนายสองคนยังไม่กินข้าวเลยเหรออ่าเป็นไปไม่เป็นไปได้ไหมว่าอ่านายกำลังรอฉันอยู่ อ๋อใช่ ฉันลืมเรื่องอาหารกลางวันไปเลย อ้าวแล้วเธอไม่รอฉันเหรอ ฉันควรทำอย่างไรดี ถ้าฉันกินเวลาตอนนี้ฉันจะไม่มีเวลาไปเห็นซาจิ เอาเวลาไปหาสัตว์นี้จะไปหาเขาจริงๆนะ ทำไมคุณไม่ไปกินอ่าทำไมนายไม่ไปกินข้าวที่นั่นล่ะ นายเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอ กับเธอไม่ใช่เออไม่ใช่เหรอ แต่อาเคมิเพิ่งมานี่ที่นี่นะ วันนี้ฉันมาช้าอย่างกลไปเลยอ่ารีบรีบแนะนำอ่าฉันให้รู้จักกับซาจิจังได้แล้ว ได้ฉันเข้าใจแล้วแต่ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะพวกนาย ทุกอย่าง อย่างไรอ๋อ ไม่ได้อยู่ด้วยไง อากิมิซึ่งยังไม่อ่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสนทนาของการพูดคุยมาจนถึงตอนนี้อ่าเอียงศีรษะของเธอ และแสดงท่าทีสับสน <laughs> ก็ไม่ได้อยู่มาตั้งแต่แรกไง ใช่ทุกอย่างยังอ่ายังไงก็ตามฉันจะไปละ <laughs> บิดเลยชิ่ง ปล่อยงง ปล่อยเซอร์ดิ เฮ้ย โอ้รุ่นพี่มามารุอ่าสวัสดี สวัสดีค่ะ เนื่องจากอ่าฉันเอ่อเนื่องจากผมไม่ได้ไม่ได้กินข้าวอ่าไม่ได้กินอาหารกลางวัน บางส่วนผมจึงสามารถพบซาจิเร็วกว่าครั้งที่แล้วเล็กน้อยเมื่อผมมาถึงผมก็อ่ามาถึงผมเห็นสิ่งที่ไม่คาดฝันในตอนแรก เธอประหลาดใจที่เห็นผมแต่ในไม่ช้าความประหลาดใจของเธอก็กลายเป็นความสุข เมื่อรอยยิ้มเริ่มเบ่งบานบนใบหน้าของเธอ อ๋อ นี่ยิ้มอยู่ จนถึงตอนนี้เธอมักจะมองผมในแง่ลบอยู่เสมอ ยิ้มนั่นหมายความว่าเธอชอบไปเที่ยวกับผม อย่างนั้นเหรอ นี่เริ่มมีใจ เริ่มมีใจ เริ่มมีใจแล้ว อ่า ผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย อ่า ผม ฉันไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ก่อนจะมา จะว่าอะไรไหม ถ้าฉันจะกินที่นี่ด้วย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร อ่า ผมนั่งลง ที่เดิมบนชั้นบันไดอีกครั้ง ฮะ ซาจิ อาหารกลางวัน ของเธออยู่ไหนหรอ เออ ฉันเก็บ เอ่อ ฉันเก็บข้าวกล่องไปแล้ว อ๋อ แสดงว่ากินก่อนไปแล้ว ด้วยผลบางอย่าง เธอละสายตา จาก เอ่อ ผมขณะที่เธอตอบกลับ ช่วงพักกลางวันเพิ่งเริ่มได้ไม่นาน ดังนั้น เธอ เอ่อ คงไม่แปลกถ้าเธอยังกินอยู่ ตอนที่ เอ่อ ผมมาถึง แต่มัน แต่ผม กลับไม่เห็น เอ่อ กล่องข้าวของเธอ ที่ไหนเลย อย่างไรก็ตาม เธอกำลังถือ การ์ตูนเรื่องหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะ เอ่อ เคยอ่านไปแล้ว แต่ว่าติดการ์ตูนเกินไปจนลืมกินข้าว ผมรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย แม้ว่าเธอจะกินเสร็จแล้ว อย่าง น้อยเธอก็ ยังควรมีข้าวกล่องอาหารกลางวันอยู่รอบๆ อ่า ข้าวกล่องของเธออยู่ไหนหรอ อ่ะ เออ ท่านเอิมที่จริงวันนี้ฉันลืมข้าวกล่องไว้ที่บ้านอ่ะ เอา ลืมข้าวกล่องไว้ซะงั้น อ่า ตอนนี้ฉัน อ่า ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้ว ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมคน ทำไมเธอเป็นคนโกหกที่แย่บ้าง ผู้หญิงคนนั้นคือซาโตคาวะ อ๋อ แสดงเป็นคนออกไป อืม ทำไมหรอ บิงโก ถูกจริงด้วย เกิดอะไรขึ้น เอ่อ ก็ อ่า ผมรอคำตอบแต่ไม่มี ใครมาดูเหมือนว่าเธอไม่ต้องการจะพูดถึงเรื่องนี้ อ่า เธอไม่จำเป็นต้องบอกฉันถ้าเธอไม่ต้องการ แต่เธอยังไม่มี อ่า ไม่มีอะไรทาน อ๋อ แต่เธอยังไม่ ทานอะไรเป็นมื้อเที่ยงใช่ไหม ขณะที่ อ่า ผม กำลังดูสีหน้าที่ลำบากใจของซาจิ ผมรู้ว่าเธอคิดว่า อ่า ผมกำลังตำหนิเธอ นั่นทำให้ อ่า การ อ่า พูดยาก พูดคุยยากขึ้น การจัดการยากขึ้นคืออะไรวะ เอ่อ ผมไม่สามารถบอกได้ว่าบอกได้จาก ปฏิกิริยาของซาจิที่มีต่อ อ่าซาโดคาวะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งอันนั้นเป็นความผิดของผู้หญิงคนนั้นอย่างแน่นอน แม้ว่าเธอจะบอกผมว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ในตอนนี้ ผมควรจะกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตรงหน้าตรงหน้าผม เออไม่แต่ฉันสบายดีจริงๆเออฉันฉันไม่ฉันไม่ได้หิวขนาดนั้น อยู่แล้วและปกติฉันก็ ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นั่นไม่ใช่ประโยค เด็ดจริงๆ เอ่อเธอช่วยซื้อของที่โรงอาหารหน่อยได้ไหมจะสามารถเอ่อให้เธอยืมเงินได้ถ้าเธอต้องการ ฉันไม่เอ่อ ฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรจริงๆ เอ่อครั้งหนึ่งซาจิมี พลังบางอย่างในเสียงของเธอเนื่องจากเธอไม่ยอมให้ผม ซื้อข้าวกลางวัน เธอก็คงไม่ ให้ผมเลี้ยงข้าวเที่ยงของเธอ อ๋อของผมเองเช่นกันแต่ เอาล่ะอ่าเดี๋ยวก่อน ผมกินข้าวเที่ยงอ่าฉันกินข้าวเที่ยงแล้วเธอต้องการอะไรอีกไหม เอ่อ ไม่ไม่เป็นไม่จำเป็นต้อง เอ่อฉันบอกว่าไม่เป็นไรฉัน ไม่กินมากเกินไปเช่นกันนอกจากนี้การนั่ง เอ่อข้างเธอและกินโดยที่ เธอดูการเป็นการเสียมารยาทจริงๆแม้ว่า เธอจะไม่อยากอาหารก็ตาม ผมเดินไปข้างสติและเปิดข้าวกล่อง ชั่วขณะหนึ่งผมกังวลว่าเธอพยายามหลบหน้าผมเหมือนที่เธอทำครั้งแรกที่ผมนั่งข้างเธอ แต่ผมไม่ทำอะไรแบบนั้นแต่เธอแค่ดูไม่สบายใจเล็กน้อย อ่าแน่ใจเหรอ เธอยังคงเหมือนไม่เต็มใจ แต่เมื่อเธอหันมาเผชิญหน้ากับ ผมท้องเธอก็ส่งเสียง ร้องอย่างน่าสงสารออกมา ผมรู้ว่าเธอแค่พยายามทำตัวสุภาพแต่เธอซ่อนความหิวไม่ได้จริงๆอย่าสนใจมันเลยฉันเอิม เธอก้มหน้าด้วยความละอายใจที่ท้องร้องแต่เธอก็ยังไม่พร้อม ที่จะยอมแพ้ อ่าฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ฝืนใจตัวเอง อ่าดังนั้นอ่าฉันจึงหยิบข้าวไข่ดาวขึ้นมา ชิ้นเล็กๆหยิบไข่ดาวขึ้นมาชิ้นเล็กๆไม่ใช่ไข่ดาวดิมันคือไข่ม้วนใช่ไหม ใช่ป่าวะจำไม่ได้อะ จากกล่องอาหารกลางวัน ด้วยตะเกียบแล้วก็ถือเข้าไปอ่าแล้วก็ยื่นไปในปากเธอ ไปเธอะ อ่ะกินเธอะหิวแล้วใช่ไหมล่ะ เออเดี๋ยวก่อนเออ คุณว่าอ้ามสิ แม่ฟีลแฟนก็มา ตาจิมองกลับไป เอ่อมาระหว่างใบหน้าของผมกับตะเกียบเมื่อเธอ อ่าตะเกียบเมื่อเธอหลาย หลายวินาทีผ่านไปแต่ไม่นานเธอก็ยอมจำนนและเปิดปากพูด อ้าว นั่นแหละ หน้าแดงด้วย ผมจะเอ่อ ผมจะไข่เข้าไปในปากเธอ แล้วก็เริ่มอ่าแล้วเธอก็เริ่มเคี้ยว แล้วตาเธอก็ปิดแน่น เธอชอบมันไหม ใช่ชอบมาก เยี่ยมต่อไป ผัก แต่ผมไม่ชอบผักอ่ะ เมื่อเอ่อผมยื่นคำอ่าผมยื่น คำต่อไปที่ผมจับได้ระหว่างตะเกียบกับเธอ พอแล้วฉันไม่อยากอ่า ฉันไม่อยากให้ เธอ อ่าคุณ อ่าทานอาหารน้อยลงเพราะฉัน มันไม่ใช่เรื่องใหญ่จริงๆก็ก็ก็ ขณะที่อ่าผมดูซาจิ ปลายตะเกียบอย่างเอ่อเอาขณะที่ผมดูซาจิ จิกปลายตะเกียบอย่างอ่อนโยน ผมเริ่มรู้สึกเหมือน เอ่อแม่นกกำลังป้อนลูกไก่หรืออะไรสักอย่าง ผมอดไม่ได้ที่จะคิดมันน่ารักเล็กน้อยมันน่ารักมากเล็กน้อย เอิ่มท่อพอแล้วจริงๆฮะ อ๋อป้อนอีก ผมเกือบจะรู้สึกเหมือน มีคนอื่นกำลังควบคุมมือของผมอยู่ ไม่ว่าผมจะเกี่ยวกับ ไม่ว่าผมเอ่อไม่ว่าเกี่ยวกับ ก็หยุดอ๋อ อย่างน้อยก็ให้ฉัน อย่างน้อยก็ให้กินด้วย ไอ้นี่มันจูบทางอ้อมนี่หว่าใช่ไหมเออหวังอะไรอยู่พระเอก ฉันแน่ใจเอ่อผมแน่ใจว่า นี่เป็นเรื่องน่าอายสำหรับเธอขณะที่ ผมทำให้เธอกินผมสงสัยว่า แก้มของเธอแดงขึ้นเรื่อยๆเธอช่างน่ารักเป็นบ้าเลย เอ่อผมกินอาหารกลางวันของคุณอ๋อฉันกินอาหารกลางวันของของคุณไปแล้วครั้งหนึ่ง ที่เหลือของคุณแล้ว เธอพูดในที่สุด จ้องมองที่มือของเธอ นั่นว่าข้าวเที่ยงของเธอ อ๋อผมเหลืออยู่ แค่ครึ่งเดียว ฉันว่าอย่างนั้นเอ่อ แน่ใจว่าจะไม่อยาก เอ่อไม่อยากกินแล้วเหรอ แค่กินข้าวเที่ยงของคุณ ตาจิเอ่อเบือนหน้าแดงก่ำไปจาก อ๋อเบือนหน้าแดงจังไปจากผมบางที เธออาจจะเป็นเอ่อ ที่ผมอาจจะทำเกินไปก็ได้ อืมขอโทษฉัน อ่าลมมันพาไปอะซาจิ ขอโทษได้เปล่า ไม่ไม่เป็นไร ฉันดีใจมากที่คุณเลี้ยงอาหารกลางวันให้ฉัน อ่าเดี๋ยวก่อนฉันหมายถึงไม่ใช่เลี้ยงฉันจริงๆฉันหมายถึงอ่าฉันดีใจที่คุณแบ่งอาหารกลางวันให้ฉัน ไม่เป็นไรฉันเข้าใจฉันไม่ได้ อ่าฉันไม่ได้จะ อ่าฉันไม่ได้พยายามจะใจร้ายหรืออะไรทั้งนั้น ฉันรู้อย่างไรก็ตามเออขอบคุณมาก แน่นอนไม่มีปัญหาฉันคิดว่าน่าจะทำ อ่าความสะอาดส่วนที่เหลือ อืม งานที่อ่าผมกำลังเริ่มทำกับอ๋อเริ่มกินข้าวที่เหลือ ในกล่องข้าวสติต้องไปที่ตะเกียบ ฮ่า จูบทางอ้อมไงแต่พระเอกมันไม่คิดไง อ่าผมน่าจะรู้ตัวเร็วกว่านี้แต่ตะเกียบที่ผมกำลังจะกินก็เป็นอันเดียวกับที่ผมเพิ่งใช้เมื่อสักครู่เพื่อ อ่าคีบอาหาร อ่าเข้าปากของสติโดยตรง แหมเพิ่งรู้ไง เออขอโทษฉันลืมไปว่า แบบไม่ฉันไม่ได้รังเกียจแต่ถ้าคุณคิดว่ามันสกปรก อ่าคุณไปล้างไม่ อ่าไปล้างดีกว่า ไม่ต้องห่วงฉันหรอก พระเอกมันเอาเข้าปากอย่างรวดเร็วเชื่อดิ <laughs> ฉันไม่สนใจเหมือนกันถ้าเธอ โอเคให้ฉันใช้ฉันก็จะกินข้าวเถอะ ฉันก็จะกิน อ่ะโอเค แน่นอน นี่ได้รับความอ่า อึดอัดเล็กน้อยอ่าผมกินอาหารของผม และพยายามอย่ากินมาก ถึงแม้ว่าผมจะพยายามจดจ่อกับการกินแต่ผมก็ยังจับได้ว่าตัวเองแอบมองซาจิจากหางตา โอเคครับ part นี้ก็ขอตัดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับ part นี้ครับบ๊ายบาย